สวัสดีชาวลัคนาราศีเมถุนนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการพยากรณ์ทั่วไปในเดือนธันวาคม 2564 ค่ะ เดี๋ยวจะเลือกไพ่เศียร108ให้ 5 ใบนะคะ ถ้าเกิดว่า เปิดมาแล้วเจออะไรที่น่ากลัวที่คอขาดบาดตายจริงๆอาจารย์ก็จะเปิดเพิ่มให้ 3 ใบนะคะ แต่ถ้าเกิดไม่มีอะไร ก็ ดูแค่ 5 ใบเหมือนเดิมนะ เดี๋ยวดูกันว่าชาวลัคนาราศีเมถุน เดือนส่งท้ายปีจะ เกิดอะไรขึ้นบ้าง ไพ่เศียรทั้ง 5 ของชาวลัคนาราศีเมถุนนะคะไพ่ใบกลางของชาวลัคนาราศีเมถุนนะคะ คือเศียรของพระศิวะมหาเทพนะคะ แล้วก็ ข้างๆนี้นะคะ เบอร์ที่ 54 เศียรพระแม่ทุลคาหน้าม่วงๆนี่นะคะ แล้วก็เศียรนี้ เศียรปู่พิเภกนะคะ เบอร์ที่ 67 และไพ่สรุปนะ 2 ใบนะคะ เป็นพระฤาษีกไลโกฏกับ ปู่พิราบนะคะ เป็นเศียรของปู่พิราบ ทางอินเดียเรียกว่าพระไพรวะนะคะ ชาวลัคนาราศีเมถุนนะถ้าท่านไหนยังไม่ทราบลัคนานะคะ ก็ไปตรวจเช็คลัคนาก่อนนะคะ ใน Google มีนะคะ เป็นโปรแกรม ทำได้ด้วยตัวเองเลยนะคะ ง่ายๆ แล้วก็มาดูคลิปของอาจารย์ได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีนะคะ ในเดือนธันวาคมนี้ซึ่งเป็นเดือนที่ส่งท้ายปี 64 แล้วนะคะ ให้ชาวลัคนาราศีเมถุนนะ ระวังเรื่องงานไว้นิดนึงนะคะ ให้ระวังเรื่องงานเพราะว่าอย่าใจร้อนอย่าตัดสินใจทำอะไรผีผามณเวลาสิ้นปีนี้นะคะ อะไรที่ชะลอไปได้ก่อน โปรเจกต์งานอะไรที่เราคิดสามารถชะลอไปได้ ระยะเวลานี้ให้ชะลอก่อนนะคะ อย่าเพิ่งลงทุนในช่วงสิ้นปีนี้นะคะ ให้ชะลอตัวไปก่อน เพราะว่าอาจจะมีปัญหาอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณติดขัดไม่ราบรื่นนะคะ แบบที่เราหวังเอาไว้นะคะ ในส่วนลงทุนเนี่ยไม่อยากให้ลงทุนเยอะหรือใครที่ลงทุนไปแล้ว จะลงทุนก้อนใหม่ก็ให้ชะลอแบบที่บอกไปก่อนนะคะ และหุ้นส่วนก็ไม่ค่อยได้ดั่งใจเท่าไหร่นะคะ ช่วงสิ้นปีนี้เนี่ยไม่อยากให้ชาวลัคนาราศีเมถุนขยับขยายอะไรสักเท่าไหร่นะคะ ทุกอย่างเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องครอบครัว เรื่องแต่งงาน หรือว่าเรื่องธุรกิจ ให้อยู่นิ่งๆนะคะ จนกว่ามันจะพ้นปีนี้ไปก่อนนะ อีกไม่กี่วันแล้วล่ะค่ะ เพราะว่านี่มันก็เดือนธันวาแล้วนะ อดใจนิดนึง โครงการอะไรต่างๆที่เราคิดอยากทำนะคะ ก็ เอาไว้ให้พ้นประมาณเดือน หน้าเดือนยี่นะคะ ให้พ้นเดือนยี่ไปก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยๆขยับขยาย เกณฑ์ชะตาของชาวลัคนาราศีเมถุนนะคะ พอเดือนยี่ปี65เป็นต้นไปนะคะ อะไรที่คิดหวังไว้อะจะเห็นเป็นรูปเป็นร่างจะสมความปรารถนานะ ส่วนใครที่ลงทุนไว้ทีนี้ก็จะค่อยๆมีผลผลิตได้เก็บเกี่ยวเงินอันนั้น อยากให้ชาวลัคนาราศีเมถุนนะคะ ให้ศึกษาในสิ่งที่ตัวเองทำเยอะๆนะคะ ให้เรียนรู้ คุณมีโอกาสที่จะได้เรียนรู้ศาสตร์ใหม่ๆด้วยนะ คุณมีความรู้เยอะ แต่ว่าในเดือนธันวาคมเนี่ย ธันวามกรากุมภานี้นะคะ ถ้าจะ อยากไปเรียนความรู้อะไรเพิ่มเติมแล้วเอามาประกอบอาชีพนะ สามารถทำได้แล้วประสบความสำเร็จด้วยนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้บอกแล้วหลังจากเดือนยี่ปี65เป็นต้นไปทุกอย่างจะดีขึ้น แล้วเห็น แบบว่าเห็นเงินมากขึ้นนะคะ จากที่ บางคนก็หน้าที่การงานก็คือยังโอเคอยู่แล้วนี้ใช่ไหมถ้าเกิดสมมุติว่าเราไปเรียนเสริมอะไรบางอย่างเนี้ย นะคะ แล้วก็สามารถเอามาทำเป็นอาชีพเนี่ย ก็จะประสบความสำเร็จเพิ่มมากขึ้น คือจะมีเงินเข้ามา อีก 2-3 ด้านที่เราคิดทำอะค่ะ จะประสบความสำเร็จนะ อย่างบางคนไปเรียนทำอาหาร เรียนเย็บเสื้อผ้า เรียนอะไรต่ออะไรพวกนี้นะคะ หรือว่าไปเรียนโหราศาสตร์อะไรพวกนี้ สามารถเรียนได้เราประสบความสำเร็จค่อนข้างสูงนะคะ สามารถเอามาทำเป็นอาชีพได้ อันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังนะคะ ส่วนตัวเองเนี่ยก็ต้องหาแหละว่าเราอ่ะ จะ เหมาะกับทิศทางไหน อะไรคือความสามารถพิเศษของเราลึกๆ ที่เราคิดว่าเราโอเคอะไปเรียนเพิ่มเติมมาเลยค่ะ สามารถสร้างเงินก้อนได้นะ และศัตรูของชาว ลัคนาราศีเมถุนนะคะ จะดีขึ้น หมายถึงว่าถ้ามีคนไม่ชอบเรา หรือมีคนในที่ทำงานไม่ค่อยถูกใจเราหรืออะไรแบบนี้ หรือว่าเจ้านายไม่ค่อยรักเรา เพื่อนฝูงเคยทะเลาะเบาะแว้งกันไปหรืออะไรแบบนี้นะคะ ก็จะกลับมาดีเหมือนเดิม นะคะ จะกลับมาดีได้เหมือนเดิม จะกลับมาคบหากันได้เหมือนเดิม จะไปมาหาสู่กันได้เหมือนเดิม เจ้านายหรืออะไรที่ไม่รักเรา ลูกน้องที่ไม่ค่อยรักเนี่ย พวกเนี้ยก็จะกลับกลายแบบคิดถึงเราอะนะคะ คิดถึงเราแล้วก็นึกถึงเราไปในทิศทางที่ดี มีแนวโน้มที่ดีขึ้นสำหรับเพื่อนที่เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ จะดีขึ้น คุณมีโอกาสได้เดินทางไกลนะคะ อาจจะมีโอกาสได้เดินทางไปท่องเที่ยวก็เป็นได้ ไปเที่ยวไปตั้งแคมป์ ไปกางเต็นท์ ไปเดินป่า คือไปแล้วมีความสุขไปแล้วเหมือนได้กลับบ้านได้อยู่บ้านเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้เลยเหมือนกับเราอาจจะได้ไปที่เก่าที่เราคุ้นเคยเราไปอยู่ตรงนั้นแล้วเรามีความสุข นะ แล้วจะมีความสุขมากๆถ้าเราได้เดินเข้าไปในป่าอันนี้เป็นเรื่องแปลกของชาวเมถุนนะคะแต่ว่าลึกๆข้างในแล้วมันเป็นอย่างนั้นจริงๆถ้ามีโอกาสก็ไปพักผ่อนแต่ว่าก็ต้องระวังเรื่องโควิดด้วยนะคะในส่วนของการเดินทางเพื่อที่จะไปท่องเที่ยวต่างๆนะคะก็ขอให้ชาวเมถุนระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่อง สัตว์มีพิษด้วยนะคะถ้าใครอยากจะไปเข้าป่าไปตั้งแคมป์ไปทำอะไรก็ตามแต่นะ ให้ระวังเรื่องสัตว์มีพิษที่มีเขี้ยวให้ระวังฝ่าเท้าใต้เท้าเราอะนะคะตรงเนี้ยให้ระวังบนนี้ก็ต้องระวังนะคะอาจจะเจอวิบากกรรมบางอย่างที่เกี่ยวกับสัตว์มีพิษพวกนี้นะคะในช่วงจังหวะเวลาก่อนจะถึงเดือนยี่ นะคะจะไปเที่ยวอะไรก็ไปได้หมดเลยนะคะการเดินทางปลอดภัยแต่ว่าอาจารย์ห่วงอย่างเดียวเรื่องสัตว์มีพิษโดนกัดโดนอะไรพวกนี้นะคะบางทีเราอาจจะไปเหยียบมันโดยไม่รู้ตัวอะไรเงี้ยมันจะเป็นวิบากกรรมระยะเวลาสั้นๆไม่นานนะคะแต่ภาพโดยรวมแล้วเนี่ยของชาวเมถุนนะยังโอเคอยู่นะหรือในบางคนอาจจะมีการเดินทางเพื่อไปทำบุญ หรือได้เดินทางกลับบ้าน นะ เดินทางกลับบ้านกลับไปซ่อมบ้านกลับไปทำ อะไรที่เกี่ยวกับบ้านของตัวเอง ในต่างจังหวัดอะไรแบบนี้นะคะจะมีการเดินทางไปเดินทางมาแบบนี้จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะถ้าไม่ได้เที่ยวก็ได้กลับบ้านส่วนคนที่ทำงานในออฟฟิศนะคะ จะเป็นจังหวะที่ดีนะคะหลังเดือนยี่เหมือนกันนะคะทุกอย่างจะปลอดโปร่ง นะแล้วก็สามารถทำให้เราเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะหรือว่าได้เงินเดือนเพิ่มนะอันนี้เป็นข้อดีที่เมถุนจะได้ภายในปีหน้านะคะแต่ว่าในช่วงเดือนธันวาคมที่คลิปนี้ออกเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ได้ดั่งใจมันอาจจะชะลอตัวนิดนึงนะคะแต่มันยังมีเรื่องดีๆเข้ามายังมีความสุขเกี่ยวกับการท่องเที่ยวการเดินทางการกลับบ้านนะคะแล้วก็มีความสุข กับครอบครัวของตัวเองนะคะคือเดือนธันวาคมนี้อยากให้ชาวเมถุนอยู่นิ่งๆอะไรที่ทำมาแล้วธุรกิจที่ทำมาแล้วก็ประคับประคองไปนะคะให้ทรงตัวอยู่ได้ก็เดี๋ยวพ้นเดือนยี่ก็จะดีค่อยๆดีขึ้นแบบที่บอกนะสุขภาพเนี่ยชาวเมถุนให้ระวังเรื่องท้องนิดนึงนะคะไม่ว่าจะผู้หญิงผู้ชายเลยนะโรคที่เกี่ยวกับในท้องนะ จะเป็นโรคกระเพาะโรคกรดไหลย้อนท้องอืดท้องเฟ้ออาหารเป็นพิษนะคะพวกนี้ชาวเมถุนจะต้องระวังในระยะเวลาที่เปลี่ยนถ่ายข้ามปีนะตอนนี้นะเพราะว่าในบางดวงในบางดวงของคนบางคนนะคะอาจจะเจอแจ็คพอตที่ อาจจะเกี่ยวกับเรื่องนี้เราต้องเสียเงินนะคะเสียเงินเกี่ยวกับเรื่องในท้องของเรานั่นแหละนะคะอาจจะมีเกณฑ์อยู่นะในดวงเนี้ยอาจารย์ไม่ได้เอาดวงใครมาดูนะคะเพียงแต่ว่าเปิดแล้วก็อธิษฐานขอครูบาอาจารย์ เพราะฉะนั้นอาจจะตรงกับใครบ้างหรือไม่ตรงก็เป็นไปได้นะคะ นะก็ถ้าฟังแล้วก็ลองดูนะให้ระวังเรื่องอาหารการกินอะไรนิดนึงอันนี้เกี่ยวกับสุขภาพนะคะแต่ว่าในไพ่เนี่ยไม่ได้ขึ้นว่าเราจะเป็นอะไรหนักหน่วงนะสิ่งที่ห่วง ก็มีแค่2เรื่องเรื่องสุขภาพอะนะเรื่องการกินเรื่องท้องอะไรที่บอกเมื่อกี้กับ เรื่องแมลงสัตว์มีพิษที่เราจะโดนมันกัดหรือโดนมันอะไรอย่างเงี้ยนะคะจะมีแค่2เรื่องนอกนั้นเรื่องเงินชาวเมถุนก็มีคนอุปถัมภ์อยู่แล้วไม่ว่าคู่ของคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะคะเขาจะช่วยเหลือ อุปถัมภ์เราในยามที่เราลำบากเขายังช่วยอยู่แต่ก็ไม่ได้ลำบากยากแค้นนะ ถึงกับว่าไม่มีจะกินหรือว่าไม่มีอะไรให้ใช้เลยแบบนี้นะคะเพราะว่าคู่ของคุณนะถึงคุณไม่มีคุณอยู่ด้วยกันเขาอุปถัมภ์เรายังมีกินมีใช้ไปได้เรื่อยๆหนี้สินมีโอกาสมีวันหมดนะคะบางท่านก็ใกล้แล้ว3ปีนะแต่บางท่านก็อาจจะเป็น3ปีก็จะใช้หนี้ใช้สินอันนั้นหมดไปนะคะคู่ของเมถุนเป็นคนดีนะ เป็นคนดีนะคะถึงแม้ว่าบางคู่จะไม่ใช่คู่บุญ คู่บารมีกันแต่ชาติบางก่อนมาเกิดมาพบมาเจอกันแต่ก็ยังเป็นคู่จรที่มีบุญเสมอกันก็ยังเกื้อกูลอุดหนุนอยู่กันได้นะคะนะเพราะว่าในดวงนี้ยังไม่มีเกณฑ์การเลิกลานะก็ยังกันอยู่กันไปได้เรื่อยๆนะคะหนักนิดเบาหน่อยก็อภัยให้กันนะในไพ่นี้เรื่องความรักก็ยังไปได้ดีอยู่นะส่วนใหญ่จะขึ้นเกี่ยวกับเรื่องงาน นะคะส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องงานกับเรื่องอันนั้นที่บอกไป ส่วนสีต่างๆ ไม่อยากให้ชาวเมถุนใช้โทนดำๆนะโทนดำโทนมืดนี่นะคะพักไปก่อนนะให้ใช้สีสว่างจนถึงเดือนยี่เลยนะคะสีดำสีเทาสีกรมธาตุอะไรให้หยุดไปก่อนนะคะอาจารย์ก็มีเรื่องสำคัญที่จะฝากชาวลัคนาราศีเมถุนไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็ สิ้นปีนี้ขอให้ดูแลสุขภาพดูแลตัวเองดีๆนะคะเพราะว่าโควิดก็ยังอยู่นะแล้วถ้ายิ่งมีเขาดาวหรืออะไรที่ตอนนี้เขาเปิดแล้วนะคะก็ให้ระวังตัวอย่าไปที่ที่มีคนเยอะๆนะคะเพราะว่ามันยังอันตรายอยู่นะ ก็ให้ดูแลรักษาตัวเองดีๆนะคะขอให้ชาวเมถุนสมความปรารถนาทุกอย่างที่ตัวเองคิดนะคะแล้วก็ประคับประคองชีวิตให้ พ้นจากเดือนธันวาคมนี้ไปได้ด้วยดีนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณค่ะ